เจ็ดแปดเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งล้านแปดร้อยแปดสิบแปดสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเด้อเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อเอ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 อ วันนี้นะคะทุกคนยูริจะมาตามล่าโคลาโบมหาศึกคนชนเทพนะคะ ซึ่งจะมีการเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger สี่ชนิดนะ ตามล่าโคลาโบใหม่นี่คือโคลาโบมาตอนประมาณต้นเดือนนะคะ แล้วก็ช่วงเลยมาวันนี้วันที่ สิบสอง แล้ว เออ สิบสอง ตุลายูริก็เพิ่งได้มีโอกาสมาสุ่มนะคะ แต่ก็บอกเป็นอย่างนะคะ มาช้าแต่ก็มานะ อ่า ซึ่งตัวแรกของเขานะคะจะเป็นผู้เป็นอิสระที่สุดในสวรรค์นะคะ หรือว่าชากะของเรานั่นเองนะคะ skill แรกเนี่ยจะมีสร้าง barrier ในพื้นที่ ห้า วินาที เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกอีก ห้า วินาทีนะคะ ส่วน skill ที่สองของเขาเนี่ยจะมียกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย สามพันสองร้อย ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู เจ็ด วิ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุแสงให้เป็นไร้ธาตุนะคะอ่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ความสามารถของเขาเนี่ยก็จะมีการลอบสังหารด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นฆาตกรผู้โหดเหี้ยมที่สุด หรือว่าเจ้าแจ็คของเรานั่นเองนะคะ ว้าว แจ็คเป็นคาวบอย เฮ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> เอาเอาถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เออ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู ห้า วินะคะ สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อย แล้วก็สร้างความเสียหายอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูอีก ห้า วินะคะ สองพันแปดร้อย นี่ก็จะเป็นความเสียหายของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะคะ ส่วนสร้างความเสียหาย ห้าร้อย เนี่ยจะเป็นการ สร้างความเสียหายของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีนะคะอ่ะ แล้วก็ skill ที่สองเขาจะมีเพิ่มอัตราการหลบทักษะ สี่สิบ แล้วก็เพิ่มต้านทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความสามารถก็ลอบสังหารคือการเด้ออ่ะ ส่วนตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ <laughs> ตัวที่สามของเรานั่นก็คือศิวะนั่นเองนะคะ ศิวะเนี่ยจะมียกเลิกอมตะทักษะของศัตรูสร้างความเสียหาย สองพันหกร้อย แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงัก สี่ วินาทีนะคะ skill สองก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เพิ่มอัตราการ critical อีก สามสิบ นะคะ และตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเรานั่นก็คือเฮราเคลสนะคะ เป็นเทพนักสู้ผู้เด็ดเดี่ยวนะคะ โอ้โห เด็ดเดี่ยวแสดงว่าไม่เด็ดสองนะ เพราะว่าเด็ดอันเดียวนะคะ เออ <laughs> สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อย โจมตีศัตรูให้กระเด็นถอยหลัง แล้วก็มีการลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะคะ skill ที่สองก็จะมีเพิ่มพลังชีวิต สามร้อย เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นสี่ collabo ใหม่นะคะอ่า <laughs> เป็น collabo ใหม่ collabo เดียว แต่ว่ามี Ranger สี่ชนิด เออ แบบนี้นี่เอง ซึ่งยูริเนี่ยนะคะจะมาทำการสุ่ม แล้วตัวที่ยูริอยากได้มากที่สุดนั่นก็คือชากะนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บตรงเก็บตั๋วฟรีแล้วกันนะ เออ เขามีให้หรือเปล่า ไม่มี มีแต่ขนนก อ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> เอาขนนกไว้ก็ได้ ตอนแรกนึกว่ามีตรงมีตั๋วอ่ะ รอบแรกนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ตั๋วกาชานะคะ สุ่มไป ห้า ตั๋วแรก เรามาลุ้นกันเลยนะคะว่าเราจะได้ชากะหรือเปล่า อ่าแถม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 ฮึบ อืม มือปืนพ่นสี เออ อุตส่าห์อื้มไว้ก่อนนะ นึกว่าชากะจะมานะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะ อีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วกันนะ ขอกดออกมาเพื่อรีหน้าใหม่นะคะ แบบเจ็ดรอบปาฏิหาริย์อะไรเงี้ย เผื่อเราได้นะคะ ฮึบ อืม ไม่ได้ ได้เป็นตัว Mega Machine นะคะ อ่ะ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถเอาไปอัพตัวที่โหดได้หรือว่าเอาไปย่อยแบบนี้นะคะ ก็ได้นะ โอเคมา รอบนี้เลยจะบอกกดข้ามนะ จะรอนะ อ่า รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด โย โอ้ ลีโอนาร์ดหมอผีอ่ะ ตัวนี้ก็เลิศอยู่นะ <laughs> อุ้ย เป็นตัวที่น่าจะมาใหม่มั้ง ลีโอนาร์ดหมอผีเนี่ย ใช่หรือเปล่า ยูริอ่ะ เพิ่งเห็นนะคะ เออ <laughs> เอาจริงๆแบบเราไม่ค่อยได้เล่น LINE Rangers ทุกวันขนาดนั้นนะคะ อ่า น่าจะเป็นตัวที่น้องมาใหม่นะ มาใหม่แบบอาจจะเป็นช่วงเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีบางสัปดาห์ยูริก็บ่ค่อยได้เข้าเล่นนะคะ อ่ะ ก็สามารถเก็บได้นะคะสำหรับคนที่ยังเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่โหดแล้วบางทีเขาก็อาจจะไม่ใช้นะ อ่ะ แล้วเราก็เหลืออีกสองรอบนะคะ ตัวยูริเหลืออยู่สิบสี่นะ เพราะว่ามันไม่ถึงสิบห้าเราก็เลยได้แค่สองรอบนะคะ ชากะ อืม มงอัปลักษณ์นะคะ อ่า บอกเป็นหยัง บอกเป็นหยัง อ่ะ รอบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฮึบ อืม เจ็ดรอบปาฏิหาริย์นะคะ ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับ ไอ ดี ไก่บี้ของยูริหรือเปล่านะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง ฮึบ อืม บล็อกเกิดนะคะ โอ้โห โดนตัดเกิดด้วยมูลนักข่าวนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง รูบี้นะคะ เราจะมาสุ่มกาชาแบบหกบวกหนึ่งกันนะคะ เพื่อที่จะได้ชากะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ยูริก็ไม่เสียใจนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆสุดๆเลย แล้วก็มาทำคลิปสนุกๆกันนะคะ ไว้มาเมาท์มอยคอมเมนต์คุยด้วยกัน เออ แมวน้ำแอลลี่นะคะ ตัวนี้ผู้ที่เริ่มเล่นใหม่ก็สามารถใช้ได้นะ เออ พิโก้เล่นน้ำทะเล ตัวนี้ก็ยังบ่ค่อยแนะนำนะคะ โอเค ชึบ อืม ตะบองเพชร โอเค บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้เด็ดขาด <laughs> ห้ามได้ห้าม ห้ามแบบโดนแบน โดนแบน เป็นที่เรียบร้อยนะคะ กรรมการแจกใบเหลืองนะคะ ตอนนี้ยูริแจกใบแดงให้กรรมการนะคะ อึ๊บ อืม โรบินฮูด โอ้ อลิส ก็นึกว่าได้ติกิเนาะ ที่แท้ก็ได้คาร็อก โอ้โห คนที่เล่นน้ำ โอ้ เกลือ <laughs> ในบรรดาเจ็ดสรรพสิ่งเหล่านี้นะคะ ตัวที่ดีที่สุดยูริขอแนะนำเป็นแอลลี่แมวน้ำนะคะ มีสร้าง barrier มีเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ skill ที่สองยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อย ยกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรู ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการหยุดออกปฏิบัติการชั่วคราวนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่ใช้ตัวนี้เล่นก็ได้นะ สำหรับป้ายเหลืองป้ายแดงนะคะ ว่ากันไปนะ โอเค ชิป อืม โอ้ยเกือบกดผิดแล้วไหมล่ะ <laughs> หนึ่งสองสามมาสามร้อยรอบที่สองนะคะ อยากได้ชากะอยู่เหมือนกันนะ ขอได้ไหม <laughs> ขอได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็แอบนอยอยู่นะ ชะทิ้งน้องน้อยฮึบ อืม ขนแอปเปิลเดนิสนะคะ โอ้โห โอ้โห มาเร็ว นี่ เป็นไง มันต้องแบบนี้ นี่ ชากะเลเวลหนึ่งธาตุน้ำ ซึ่งได้มาเป็นตัวแปดดาวธรรมดานะคะ เออ แม่สาวคีย์บอร์ด อู้ ลูกสาวเศรษฐีเอ้ย ตัวนี้น่ารักอะเนี่ย เอ็นดูตัวนี้มาก เป็นตัวที่รู้สึกว่าแอนิเมชันเขาแบบ so cute สุดๆนะคะ เออ ชุดกิโมโน อืม ไซมอน <laughs> ไซมอน ตัวนี้อยากเข้าห้องย่อยสุดๆนะคะ เห็นแล้วแบบหวานเจี๊ยบนะคะ เออ นี่เลยเราก็ได้ชากะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ธาตุน้ำสายไหวพริบ แร่เริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า นี่เลยก็ถือว่าเลิศอยู่นะ มีต้าน skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ต้องไปองไปอัพตัวละครให้มันโหดขึ้นเป็นเก้าดาวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอัพเก้าดาว อืม ยูริยังบอกค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เออ โอเค ซึ่งเราก็หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า ตั๋วกับอีก หกร้อย รูบี้นะคะ เราก็ได้ซากะมาใน ไอ ดี ไก่ของยูริแล้วนะคะ เขาชื่อว่าชากะนะ เออ ยูริเป็นคนอีสานไง ยูริก็เลยเอิ้นว่าซา <laughs> ขอโทษได้ปะล่ะ เออ ชากะก็ได้ ชากะก็ได้ โอเค ชากะ <laughs> บางทีแบบว่าออกออกชอช้างนะคะ มันจะเป็นออกซอโซ่นะคะ เพราะว่ามันมันแบบว่าซอโซ่มันดูชัดกว่านะคะ ในภาษาอีสานนะ อ่า เอาไปไว้ไหนดี เอามาไว้ข้างอายดีกว่า อ่า โอเค โอเค นี่เลยนะคะ ตัวละครชากะของเรา เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าเราจะมี อุ้ย มีกบอัพอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่อัพดีกว่าเนาะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นการตามล่าหาชากะยูรินะคะ ในโคลาโบที่มีชื่อว่ามหาศึกคนชนเทพนะคะ ภาคสองนะคะ โอเค นี่เลยเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆม่วนบอ <laughs> ยูริรู้สึกแบบ interest มากๆเลยนะคะ มันแบบมันน่าสนใจ มันน่าติดตาม มันตื่นเต้น มัน exciting นะคะอ่ะแล้วก็ยูริได้รับกลางเกมเช็ครหัสเกมนะ ถ้าใครสนใจอยากจะให้ยูริเช็ครหัสเกมให้ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยูริจะขึ้น Facebook ไว้ตรงนี้นะ ติ้งนองติ้งนอง นี่เลยนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆนะคะยูริก็แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราสุ่มไม่ได้ใช่ไหม แล้วเราอยากได้ ไอ ดี โหดๆมาเล่น หรือเราอยากจะซื้อ ไอ ดี มาครอบครองอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะกลางเกมนะคะ กลางเกมก็คือเช็ครหัสเกมนั่นแหละ ให้คนกลางเนี่ยไปเช็ครหัสเกมของคนขาย แล้วเราเป็นคนซื้อเราก็โอนเงินไปฝากไว้ที่คนกลางนะคะ มันจะป้องกันการที่เราจะโดนโกงได้นะคะอ่านี่เลยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่มารับชมนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ